เรามาให้คุณวินิตได้สาธิตส่วนที่สำคัญที่สุดของการแต่งหน้าของผู้หญิงคือส่วนไหนครับ
เพชรว่าผิว
ผิว
ใช่
และอีกส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นมงกุฎแห่งใบหน้า
คิ้ว
คิ้ว
คือการเขียนคิ้ว เขียนคิ้วนี่ยากใช่ไหมแพทยากไหมผู้หญิงเขียนคิ้วเองอะ
ยาก คือตอนนี้เทรนด์มันเป็นยิ่งคิ้วอุยตอนนี้การเลี้ยงเส้น
คิ้ว อุยมันเป็นยังไงอะ
แบบที่แม่แบบของแม่เลยอะค่ะ
<laughs> จริงๆแล้ว ในส่วนของไอการเขียนคิ้วที่มันแบบเน้นในความเป็นธรรมชาติของคิ้วอะมันก็ต่อเนื่องมาจากจะบอกว่า เราก็ไม่อยากพูดว่าเราเป็นต้นแบบเนาะแต่ว่าเราก็ทำให้แม่ชมในยุคแรกๆแล้วก็อย่างแม่ชมอ่ะเขาก็จะเป็นคนที่แบบเวลาเขาทำอะไรเนี่ยคนจะแบบตามเขาตลอด
ตามมาเป็นไงคิ้วอุยเป็นไง
ใช่ ก็มันเริ่มต้นมาจากแม่ชมอ่ะเขาเป็นคนที่แบบมีขนคิ้วค่อนข้างเยอะมาก
อย่างเงี้ยคุณอาหัวคิ้วแบบเนี้ยมีแม่ชมคนเดียว
แล้ว
อ๋อ
ใช่ถ้าเทียบกันในยุคของแม่ชม
อ๋อเห็นเป็นเส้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 นขึ้นมา
เป็นเส้นๆเลยแล้วคิ้วเขาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาในการเขียนคิ้วของแม่ชมคือการจัดระเบียบขนคิ้วของเขา คือมันเยอะเกินไปคือถ้าเขียนไม่ดีเราวาดเนี่ยขนคิ้วจริงกับขนคิ้วที่ เส้นคิ้วที่สร้างใหม่เนี่ยมันจะไปคนละทิศคนละทางซึ่งมันยากมาก เราก็มีความรู้ว่าเอ๊ะถ้ามันคิ้วมันสวยอยู่แล้วเนี่ย เราทำไมต้องไปแบบปิดบังสิ่งที่เขามีอยู่ทำไมเราไม่เน้นไปเลยก็ปัดเป็นเส้นๆไปเลยแล้วเราก็เอาดินสอต่อที่ปลายหางแล้วก็
ปลาย
วิธีการเขียนคิ้วก็จะแตกต่างจากสมัยก่อนตรงที่ว่าเราก็จะวาดไปตามเส้นไหลของเส้นแนวทิศทางของเส้นขนคิ้วของเขาไป
ของ เส้นขนคิ้วนั้นเลย
ถูกต้องมันก็ได้เป็นคิ้วที่มันดูเป็นธรรมชาติและอีกอย่างหนึ่งก็คือโดยส่วนตัวเราจะชอบ ตอนตั้งแต่เด็กๆแล้วจะโดนแต่งหน้าดาราแบบรุ่นใหญ่คราวนี้ดารารุ่นใหญ่เนี่ยเวลาเราแต่งเขาเนี่ยสำคัญฝีมือยังไม่ต้องพูดถึงนะ เราต้องแต่งให้เขาดูเด็ก
อ่
อืม
มีทีนึงต้องไปแต่งพี่แหม่มจินตลาเฮ้ยจะทำ
า
เปิด Google ดูแล้วย้อนไปดูว่า พี่แหม่มในยุคที่เขาแบบ เป็นนางเอกเนี่ย หน้าตาเขาเป็นยังไงอุ้ยพอย้อนบอกอุ้ยตายคิ้วแบบดกมากคิ้วแบบคิ้วเยอะมากแล้วขนคิ้วยังดูเป็นธรรมชาติอยู่อ๋อแสดงว่าผู้หญิงเวลามัน ปรุงแต่งอะไรกับคิ้วมากๆเนี่ยหนึ่งมันทำให้ดูมีอายุ
อืม
แต่ถ้าเรากลับไปโดยคิ้วเยอะแต่คราวนี้คิ้วเยอะไม่ได้หมายความว่าจะดูเด็ก ถ้าคิ้วเยอะบางทีมันอาจจะทำให้หน้าดูหนักจนเกินไปแต่ส่วนหนึ่งก็คือ คนผู้หญิงถ้าอายุเยอะๆผู้หญิงทั้งผู้หญิงผู้ชายเวลาอายุเยอะขนคิ้วจะบางลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้กลับมาดูมีชีวิตชีวาขึ้นใหม่ดูเป็นเด็กขึ้นใหม่โดยทำให้มีสุขภาพคิ้วที่ดีก็เลยทำให้ขนคิ้วดูเยอะๆอันนี้คือที่มาที่ไปนั่นเอง
เอาละครับเรามาดูนะฮะว่าวิธีการที่จะปรุงการแต่งหน้าสำคัญก็คือที่แพทบอกว่าส่วนที่เป็นผิวและส่วนที่เป็นมงกุฎของใบหน้าก็คือคิ้วจะเขียนคิ้วอย่างไรเอาละครับทีนี้เรามาดูคิ้วนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคน สุภาพสตรีแต่งหน้าแล้วบอกว่าเขียนคิ้วยากที่สุด
ใช่ครับ
โดยเฉพาะให้มันเท่ากันสองข้างใช่ไหมฮะ
ก็คือมากกว่าการเท่ากันคือเราต้อง ใช้ตัว Product ก็คือที่มันแบบสามารถดีไซน์ได้ง่าย แล้วก็เขียนลงไปแล้วติดขึ้นทันที นี่นะครับมันก็จะมีในส่วนของแปรงกลมตัวนี้คือแบบดีมากนะครับในส่วนของนางแบบเนี่ยขนคิ้วเขาค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
อย่างที่อธิบายมาตั้งแต่แรกก็คือ ถ้าขนคิ้วสวยอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่มันควรจะทำคือการจัดระเบียบในเรื่องของเส้นคิ้วนะครับมันก็จะมีตรงในส่วนของตรงนี้นะครับที่คิ้วมันจะโก่งขึ้นมานิดนึงก็ดูเปรี้ยวอย่างที่บอกคิ้วจะเป็นตัวกำหนดอารมณ์บนใบหน้านะครับถ้าเราอยากให้ใบหน้าดูอ่อนละมุน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ลองดูนะครับหน้าจะดูละมุนขึ้น
อ๋อ
ไม่เปรี้ยวเหมือนเมื่อกี้เลย
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
แต่ถ้าปล่อยปุ๊บ ถึง
อืม
อ้าวเปรี้ยวเลย
บอกว่าอันเนี้ยไหนๆมาแล้วเนี่ยมันเป็นแบบเทคนิคจะสังเกตได้ว่าบางทีหน้าเนี่ยแต่งเหมือนเดิมน้อยๆแต่แค่ขยับเรื่ององศา
เฉียวเฉียว
mood and tone บนใบหน้าเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเลย
ให้คิ้วมันโก่ง
ถูกต้อง
คลิกขึ้นไปนิดนึงใช่ไหมฮะ
ถูกต้องในส่วนของคิ้วบอกเลยทุกครั้งที่เวลาจะไปที่ไหนหรือว่าเวลาไปสอนเนี่ยคิ้วจะเป็นตัวกำหนดอารมณ์บนใบหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกดูว่าวันนี้เราอยากเป็นยังไงแต่ถ้าสมมติว่าอย่างวันนี้ปุ๊บออกรายการเอาคิ้วแบบละมุนละมุนหน่อยดีกว่าเพราะว่าผู้ชายจะชอบไม่งั้นแบบคิ้วโก่งเดี๋ยวผู้ชาย
อารมณ์ เออไม่
อ่
กลัว
เอาเหรอเอาดุดุใช่ไหมฮะ
า
ดูดุเกินไป
อ่า
นะครับเราก็จะเขียนท้องคิ้วลงมานะครับตรงนี้นะครับปุ๊บ
ดุร้าย
โอ้ย
อ๋อ ลดความโก่งลงมาหน่อยนึงอ๋อเออดูสิ
ถูกต้อง
มันจะกลายเป็น
อ่า
ปลายดาบนิดเดียวเอง
ดูละมุนขึ้น
นิดเดียวต่างกันเลย
นะครับลองดูแตะไปเบาๆนี่ติดละ
อืม
ในส่วนของความหนาของบริเวณของหัวคิ้วมีส่วนทำให้ช่วยในเรื่องดั้งจมูกอย่างใครที่ช่วงจมูกสั้นถ้าสมมติว่าเราเขียนแบบตรงนี้ขึ้นมานิดนึงเนี่ยช่วงจมูกจะดูยาวขึ้น
อ
อ๋อื
ม
ยกหัวคิ้ว
ถูกต้อง
ปลายยกปลายหัวคิ้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ส่วนบนนะฮะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเขียนเนี่ยเราสามารถแบบลากขึ้นมาตรงนี้ได้
ให้มีเส้นตรงนี้
อ่า ยอด
โอ้โห ดูมันใช้ง่ายเขียนง่ายจังเลย
ง่ายเนอะใช่ไหมฮะ
แล้วเส้นมันจะนุ่มลองดูนะครับอันนี้พี่ป้อมแบบยกในส่วนของหัวคิ้วปุ๊บช่วงดั้งจมูกจะดูยาวขึ้นมาทันที
อืม
ใช่อ่า
นะครับก็ดั้งก็จะอยู่ยาวขึ้นมาตรงนี้ละนะครับแต่ไม่ใช่ว่าอุ๊ยอยากดั้งยาวเขียนไปถึงตรงนี้ไม่ได้นะครับเอาแค่ประมาณหนึ่งพอ
อ่า <laughs> ต้องลืมหน้าผาก
จริง
ก็จะเป็นประมาณนี้
พอเห็นแล้วใช่เลย
อืมสุดยอดจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณนางแบบนะฮะสวยมากครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้แม่ไปแต่งให้อีกข้างหนึ่งนะ
เดี๋ยวไปแต่งต่อนะอีกข้างหนึ่ง
<laughs> ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาอินเสิร์ตว่าดูเสร็จแล้วเป็นยังไง
ครับ
โอ้โหสวยเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ